ใครจะใส่ชุดคุณหมอดีใครคนไหนใส่โอเคแล้วใครจะใส่ชุดคุณแม่บ้าน โอเคเฮ้ย
เอออันนี้
แกะออกมาแล้วไม่ใช่ชุดคุณหมอค่ะ ว้ายเฌอแตม เฌอแตมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้บลายนะมีน้องๆอยากดูมากเลยคือบลายใส่ชุดคุณหมอกับบลายใส่ชุดคุณแม่บ้านอ่ะ วันนี้สาวที่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าคือใครคะคนนี้ เฌอแตมจำชื่อได้ไหมชื่อ
ทานดี้
ฮะ
ทานดี้
ฮะ
ทานดี้
ฮะ
ทานดี้
น้องแคนดี้คนนี้นะคะเป็นของเฌอแตมนะเพราะเฌอแตม
เลมอน
อ่าแคนดี้กับเลมอนอ่ะเป็นของเฌอแตมแล้วนี้ก็คือน้องเฟรนช์ฟรายนะเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สองคนนี้กัน ใครจะใส่ชุดคุณหมอดีใครคนไหนใส่โอเค แล้วใครจะใส่ชุดคุณแม่บ้าน โอเคมาเปลี่ยนเลย
เอออันนี้เป็น
โอ้ เฮ้ย
อันนี้อะไร เอออันนี้
แกะออกมาแล้วไม่ใช่ชุดคุณหมอค่ะเป็นชุดคุณกุ๊กเป็นชุดคุณเชฟอะเฌอแตม ตลกอะ ตลกอะเป็นชุดเชฟจริงๆด้วยลูกเอาแม่ก็บอกเป็นชุดคุณหมอใหญ่เลยอะอ่ะอ่ะอ่ะเป็นเชฟก็ได้ก็ได้นะเป็นเชฟกับคุณแม่บ้านเนาะ ก็เป็นเป็น เป็นเชฟที่ทำอาหารให้สาวบลายกับแม่บ้านที่ทำความสะอาดให้สาวบลายดีไหม อ่ะโอเค
ตลก เธอดังเรียกว่าวันที่บิด
ตลกอ่ะ เหมือนกัน เอา
หรือว่าที่หรือว่าที่
เราสองคน ไหนยืนสิพี่ไม่เห็นอ่ะ
หรือว่าที่ตอน ท้องอืดแล้วก็ผ่า ท้องแล้วก็เอาแมลงออกมา
อ๋อผ่าพุงอะเหรอเหมือนตอนแม่ท้องเสียใช่ไหม
ออกมา ใช่
เอ้าเราก็นึกว่าเป็นคุณหมอ เป็นเชฟซะงั้นโอเคโอเค
แล้วก็ไปเสียบก็ได้
เป็นเชฟไปจำก็ชอบใช่ไหมล่ะ นี่แม่จะบอกว่าเปลี่ยนชุดบายเราต้องทาแป้งที่ขาบายก่อนนะคะลูกขา
ฉันอยากทำ
อาทาเอาไปแม่เปลี่ยนคนนี้ ทาทั่วขาเลยนะ
ทักคนด้วย
อ่า แต่ไม่ต้องเทเพิ่มนะคะลูกแค่นั้นพอแล้ว
หน้า
ไม่ต้องค่ะลูกหน้าเขาแต่งหน้ามาแล้ว
แต่ตรงเนี้ย
นี่ชุด
ตรงนี้
ชุดข้างในเฟรนช์ฟราย
ตรงนี้
ไม่ต้องแขนไม่ต้องค่ะลูกเอาแค่ขาค่ะ
ตรงแขนด้วย ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแขนเขาไม่เหนียวขาเขาเหนียวอ่าเฌอแตมเอาตัวคนนี้ไปทาขามั่งคนนี้เสร็จแล้วอ่ะเอาแป้งโรยที่ขาแล้วก็ทาขา โอ้เยอะมากลูก ทาหน้าเฌอแตมต่อ
ถ้าขายสีดำก็ได้หรอ
<laughs> ขาเหนียวเหรอ นี่ ชุดเชฟอะคะ เราใส่ผ้ากันเปื้อนให้ก่อนนะ โหแม่นี่ ไม่ได้ งงไปเลย คุณหมอของเรา
กลายเป็นเชฟ
กลายเป็นเชฟไปซะแล้ว อ่า ไม่เป็นไร จริงๆแล้วชุดเชฟนี่น่าจะให้ชูการ์บาวใส่เนอะ เพราะชูการ์บาวทำอาหารอร่อย
บาร์บี้ล่ะ
บาร์บี้เหรอ บาร์บี้ก็ต้องชื่อแพตตี้ไง แพตตี้ทำอาหารอร่อย คาดหน้าผากด้วย
แต่อันนี้มันอันใหญ่เกิน เสร็จ
ว้ายเฌอแตม เฌอแตมทำอะไร เอาดูข้างหลัง ดูเฌอแตม โอ้ย เฌอแตมขาเหนียวแบบบลายค่ะ พอกแป้งเข้าไปแล้ว เอาตามสบายลูก ว้ายเฌอแตม เป็นเด็กผีแป้งไปแล้วอ่ะ
เราชอบแป้ง
เออจ้ะ
เนาะ
อ่า เสร็จแล้วเชฟ
ที่เราชอบปาร์ตี้แป้ง ที่เราบอกทาหน้า เชฟ
ต่อไป
เราจะมาทากลับให้เหมือนเดิม กลายใหม่
ชุดคุณแม่บ้าน
เป็นไงไง
โอ้โหลูก เราจะแต้มก็เอาขามาไก่แม่เสื้อแม่มีแต่แป้ง ชุดชุดแม่บ้านนี่เราไม่พลาดแน่นอนค่ะ เป็นคุณแม่บ้านแน่นอน
อยากให้บัฟไฟทำขนมอร่อยอร่อยหรือ หรือข้าวอร่อยอร่อยเพราะเขาชื่อเป็นฟราย
อ๋อได้
แล้วคนนี้ทำขนมอร่อยอร่อยเพราะเขาชื่อแคนดี้
ก็ ได้ ว้ายเฌอแตมเอาขึ้นมาตุ๊กตาพังหมดไปไปยืนเล่นดีๆไป
แม่จะมาจะทาแม่ด้วย
เฌอแตม
ก็
เด็กคนนี้เป็นไรเนี่ยฮะ
เล่นดี
ไปทาพ่อไป ไปทาพ่อไป
โอเค โอเค
เฌอแตมอะค่ะ ไปแล้วพร้อมกระปุกแป้งในมือ เอาเสร็จแล้วคุณพ่อ
ทำอะไร แกล้งพ่อทำไม ทำไม
ดูคุณพ่อสิ
เชื่อแตม เฌอแตมมาแกล้งพ่อทำไม พอแล้ว
ก็ดูเราดิ เรานั่งแต่งตัวบายอยู่
เลอะหมดเลย ฝุ่น ฉุนลูก พอแล้ว เลอะหมดแล้วลูก
ชุดตุ๊กตาบลายนี้นะคะ ก็เป็นร้านลีโอทอยนะ ที่ส่งมาให้เราเล่นกันสนุกสนานนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ารักมากเลยสำหรับชุดแม่บ้านนะคะ กับชุดเชฟนะ น่ารักเนาะแม่ชอบสิ
มันตลกเหรอแม่
น้องๆก็ อะไรนะคะ
มันตลกเหรอ
มันน่ารัก แล้วก็มีน้องๆขอมานะคะ อยากให้ทำผมฮาร์โมนีกับชูการ์บราวน์ได้นะ เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ แล้วก็มีน้องอยากให้ใส่วิกด้วย ก็ได้เลย เดี๋ยวแม่ทยอยทยอยทำตามมานะคะ
เอาแป้งไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะลูก
ค่ะ
พอค่ะลูก
โอเคค่ะ เอาแล้วค่ะ
ไม่เอา แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้
แม่
น้อง
น้องเฌอแตมนะคะ
ที่เพจแล้วก็ อินสตาแกรม แม่ปูเป้
แม่แม่นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe ให้เฌอแตมด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ